ออืมยากได้บ่อถงนี่เอาบ่อเอาบ่อยากได้บ่อยากได้บ่อนี่อยากได้บ่อถงไห้ฮะบ่อถุงคอ,คอยคอยให้เจ้าได้เอาหนี่ปลาหนี่ซื้อมาผางหนี่ปลาแห้งนี่ <c oughs> อืม้มกินยี่บ่อปลาแห้งนะโลดละแสนไว้ได้นี่ปลาแห้งนี่จเจ้าเค็ดได้กินเป็นบ่อจบเจ้าตำตำครับแจวก็ได้ เจ้าตำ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 แล้วเอาเกลือไปนวดใส่แล้วก็ตำหมักพริกก็ได้เจ้าเจ้าครัวก็ได้ครัวนั่นนึงแหละเอามาตำก็ได้หรือว่าเจ้าเจ้าจะตำเลยก็ได้ตำแล้วกินกับเข่าก็ได้ลูกเรากินยังได้ยังมากินมื้ยนี่โอ้ข้าวปุ้นเขาปุ้นเวียดเอามาได้ใส่เขาพักให้มูซื้อให้พักให้มูซื้อให้เท่าไรนะกองนึงเท่าไรสิบพันสิบพันโอ้เจ้าจะกินข้าวปุ้นเวียดอืม กล่าวสบายดีนะเบานาสาวพอลุงแม่ป่าเบิร์ตสุขูสุคนนะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อนี้เนาะบิลลี่มาเฮือนเสาใดพี่น้องเลยเนาะอ่าไปทางไหนเนาะเออเงินใบก่อนพี่น้องเลยเอาไปอยู่รถเป็นยังที่รถเงินอยู่รถเออเนี่ยของของไผ่ว่าเออของเงินอะไรก็เงินนี่ อ่าเดียวเขาจะไปเข่าไปเกับน้องใด้ก่อนพี่น้องเอ้เนาะไปน้องใด,หด้หน้าบูี่ยังนีงฮะขึ้นเสียงใช่เ <c oughs> หายาะอะไรน้อยหันเฉพะเจ้ากะบอเหาะผัวเจ้าไป่ใช่เราไปหาน้ำไม้โอ้ไปหาน้ำไม้กินข้าวแล้วว่นี่ลูกเขากำลังกินข้ากินข่ากับยังอ่ะใส่ไม้อ่ะใส่ไม้ก่อนลูกเขากำลังสิกินข้าวสบายดีสบายดียดอืมอยากได้บ,อบ่อทงนี่ S 1> <S 1> <S <S เอาบอ่เอาบอ่ออยากได้บอ่ออยากได้บอ่หอหนิอยากได้บ่อทงไอฮะบ่อทงคอย <S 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 คอยให้เจ้าได้เอาหน่ป่าหน่ซื้อมาผากหน่ป่าแห้งหน่อืมกินยี่บอ่อปลาแห้งนะโลดละ,ะแสนไว้หน่ปลาแห้งนี่จเจ้าเค็ดได้กินเป็นบ่อเจ้าตำตำากับแจ้วก็ได้เจ้าตำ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 แล้วเอาเกลือไปนวใส่แล้วก็ตำหมักพริกก็ได้ เจ้าเจ้าครัวก็ได้ครัวนั่นนึงแหละครัมานตำก็ได้หรือว่าเจา้าเจ้าจะจาตำเลยก็ได้ตำแล้วกินกับเข่าก็ได้ลูกเรากินยังไ,ได้ยังมากินมาอนีิโอ้ขอ้าวปุ้นข้าวปุ้นเวียด,ดยเอามาได้ใส่เอาผักให้มูซื้อให้พักให้มูซื้อให้เท่าไหร่นะกล้องนึงเท่าไหร่สิบพันสิบพันโอ้เจ้าจะกินข้าวปุ้นเวียดอืมเป็นจะกินข้าวปุ้นเวียดพี่น้องไง าลูกมันก็เอตาฉลอนอยู oh uh, okay. ่อยากได้พวกกระเป๋านี่อยากได้อ้าวเอาให้เออกระเป๋าเจ้านัแล้คือไอไปซื้อเครื่องให้เงินนั่นแหละเพิ่มแถมมาสี่ใบก็เลยเอามาใหญ่เงินนนดา่าเงินเจ้าแน่แล้วกับต้นนี้กับเชียวไปผักอ่ะนะเงินนั่นอ่าเมื่อนี้วานเขาข้าวเวียดเขาบริมาทรงให้มื่ออื่นเด้ออยู่เงินเด้อมื่ออื่นมีเครื่องสำคัญมาลงในมืออื่นไงเขามาทรงให้มื่ออื่นเคิดว่าแทนให้พ่อเยู่เงือน อืผัวเจ้าแล้วไปไหนล่ะเราไปหาโนมัยนะว่าจะไปหาโนมัยให้เอืึ่ยขายขายยูเวตโอ้ขายนั้นขายโดยอืมเราไปหาเขาเห็ดยังไงนะยันลูกเขาเห็นข่าเมื่อเตวีตลูกขายข้าวผุ่นหรือเขาเห็นยังลูกเขาอยากอยากกินน้ำบนไหนเขาเห็นยังไงขายข้าวผุ่นหรือเขาเห็นยังแล้วเมื่อเตวีตเออเมื่อเตวีตโดยอืมอายุฮือนเมื่อเอินผัวเจ้านะให้เราอยู่เฮือนเพราะว่าเมื่อเอินน่ะ มีข่าวดีมาบอกอืมมีข่าวดีมาบอกมือใน,อนยูเฮือนมือเขาเจ้าเครื่องมาส่งไอเจ้าเฮือนบึงลูกอะอืมหน่อยเราปอมเราปอมไปตะแพงคือ้ยังไงข้าวเขาไปซื้อเครื่องโยบิเยดเข้าบาจับบอไม่ได้จับเปิดขายน้ำมันขายนอไม้นซื้อเยาวรักรบเขาประเทศเข้าวเจาะเอ้เป็นอะไรเอาเจะเ,เ,เ,เสียนอะไรกินคุณเจ้กปนี่ เคยกินยูบ,นบอปลาแห้งไหมบ่เคยฮะบ่เคยกินแต่ปลาหวยตัวเป็นๆน,นะบ่<ด>อืมึมจะก,กินเนี่ยจะก,กินดิบบ่ปลาหวยนะหรือกินซุกกินซุกเออบ่กินดิบเนาะได้ <c oughs> พี่น้องเอ้ยนังไดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นเล็กน,น้อยที่ว่าได้ผัไวไหวพี่น,อน้องเนาะ<ด>อ่ะเบิงบ่งเมื่อลูกเราเป็นก้องหลักไทยเอาแน่เออ,เอ้าลูกไปกินไปแลระเทศเพื่ออย่างนี้ พี่น้องเอยันนี้แนมเราอังเน้มเราหายกล่องแนมอย่างเดียวเออผัวนี่ดิค่ะผัวไปหาน้องใหม่ยังมาเนาะคำบุญว่าจังมาเนาะเพราะอะไรป้องก็หลายยานแล้วยานเอื้อยเฮาเมื่อตะเวดแล้วให้ลูกเอื้อยเฮากินขนมลูกเฮาอยากกินน้ำแล้วเขาก็ไปหาน้องใหม่ให้เขาคลายให้ใส่มีจะมัดแล้วยังยั่งบ่อย่าว่ามีเบิร์ตจะดอกเห็นลูกคืดอยากเป็นของไงเนาะ เดี๋ยวไว่ว้นี่แหละีิมีข้าวดีมาหาเจ้าอยู่ว่ายว่ว้วแล้วมื้อนมื้อนนี่แหละข้าวดีนะนี่นอ,นนอะไรพี่น้องเลยเนาะอันนี้ปลานี่ไอ้ตั้งใจซื่อมาแล้วกะ็สี่เอาไปให้เฮือนเอาให้มีเฮือนจ้าหูจัจกกันบอกกับเฮือนสามคนที่มีอัอนเออโอเคหูหลอกเฮือนซาวฮอนดาแล้วก็เฮือนเจ้าแล้วก็เฮือนเออยเล่าคอซื้อปลาให้นี่ปลาแห้งนี่ Bin, บ ciel, Γ, ng, ้แมนเจ้าบ้แมนเจ้าสี่ขวานกินบัตรเดียวได้อันนี้มันกินได้โดนได้แต่เขาไม่ห้าขวนั่นนึงเขาต่ำเป็นแจวแต่ก็กินขวนนั่นนึงก็ต่ำเพชรแจวมันมันปลาแห้งเลยหล่ตู่ได้ไหนไหนเฮ้ยน้องเอ้ยต่งได้มียังฉีถามไอ้บ่เป็นยังคืองอนเคลียร์เองแล้วนี่ฮะเอ้ยน้องเอ้ยเคลียดเมื่อวานนี่คุยมากเมื่อวานมันชื่นนี่มายืนบอ้ะเพิ่นยืนหันเป็น้องเอ้ยเพิ่นเคยเห็ดตำธาเอาไปมาขามเซ๊ยบุก่าบอ้ะน้ำข่อย เ,เขาก็เลยถามว่าเป็นยังคือเบาๆน้ำข่อยเขาพี่น้องเลยแต่ลกคือยังเพิ่นว่าเพื่อนนั่นว,ว่าจะบวมาแล้วเพิ่นก็เลยคิดว่าเพิ่นสิเฮาสิบ่ขเขามาหาเพิ่นแล้วนะเออบัมมาแล้วก็คิดว่าเฮาคือสิบ่อยากเว้าน้ำเพิ่อนยังปัน,นในหนะพี่น้องเลยนั่นบ่ตรงไหนลูกเจ้านี่ให้ข่อยได้บอหัวได้ฮะบ่ได้เอาเปลี่ยนกันเปลี<ๆ>่ยนกันเอาข่อยเอาเงินให้อ่ะบ่ฮะบ่อ่าเป็นแพงดูกันทองสิ่อยใช้เงิน5ล้าน เออบอหยอกชื่อ uhm ว่าอยาเอาลูกเจ้าคอยเห็นเล่าแบบว่าเล่าแบบเล่าแบบียังชื่อว่าอะไรนะบัวบุหัวบัวยังก็เลยคืออยากหยอกเล่าพี่น้องเลยลูกเจ้าเป็นตาแพงเนาะเล่ากับปศะบานไหนนะพี่น้องเลยเอาสิเอามือนี้ยังบอกปะได้มือนี้เออมืออื่นซะเนาะมาบอกตรงมือนี้เนาะ เออให้น้องไดบอกให้เจ้าเครื่องกลางให้เจ้านอนบร,รับเลยใช่เนาะเป็นมื่ออื่นไอมาให้พวกเฮายืมเออเออไอมาแต่ว่าเครื่องมาหอดนะมื่ออื่นแล้วเขาจิมาถามหาน้องไดมือ่ <c oughs> ออื่นนะเขาจิว่าน้องไดเฮือนน้องได้รังได้เื่ออื่นนะถ้าเบิ้งเริ่มมีคนมาถามหาเด้อมืออื่นเด้อ <c oughs> แล้วเขามาส่งเครื่องให้ท่านเขามาส่งแหละอ,อยากเอาไปขึ้นไปทั้งเฮือนก็ได้เด้อเออเอาไปตะล่างก็ได้อยากเอาไปป้าเฮือนแม่ก็ได้อยากเอาใส่กระเป๋าก็ได้เขาอามาส่งให้เด้อเราเราคุดแล้วเนี่ย มันเป็นอยังน้อลรวอะคือสิคือสีโบแมนใหม่เลยแหละลรวอะใส่กระเป๋าก็ได้นี่ลรวอะเลยพี่น้องเลยแาวพันเอือยเจ้าก็คือว่าได้เฮือนแล้วกับต่อไปกับเป็นคิวของเจ้าก็คือทางผู้ใหญ่งเจบุญเป็นช่วยอ่าก็เลยนอบิลีก็อยากฝากให้อ่าเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่งเจบุญนะกดติดตามให้แน่พี่น้องเนาะกดติดตามให้แน่เวลาอ่าเบิรงคลิปมันจะได้แบบเห็นคลิปของบิลีเเรื่อยเรื่อยขึ้นมากนะพื่นเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บิลีเพราะว่าจะต้องขอบใจผู้ใหญ่งเจบุญได้เออขอบใจอ่า ผู้ใหญ่จะบุญที่ว่าเพิ่นช่วยเจ้าแต่ว่าเป็นภัยเดี๋ยวอาจจะเปิดน้ำหลังหรอกเด้อแต่ว่าก่อนอื่นน่ะให้เจ้าขอบใจเพิ่นก่อนบางเทื่อมีหลายคนบางเทื่อเพินพ่นเพิ่นช่วยเกือบิงนัวเพิ่นอยากช่วยนั่นช่วยนี่นะให้ขอบใจเพิ่นกอออ่อนเอ่าขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญคอยดีมีแหง้งคงจดัดอยาได้คนไข้ยามีคอยอยู่ตลอดปลอดภัยคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนอนให้ไดงเงินมึงตื่นให้ไดงเงินแสนซะเออไปเฮียนมาจะใช้ตัวนี้เฮียนน้ำสาวฮอนด้า คนด่าซ้อนให้บ่หันเข่าวบาแล้วเ <c oughs> จ้าเห็นเขาเอาอยู่ใจหันด้วยหันตาว่าเอาาอายุจุดยุดเจ้าเห็นได้ทั้งสภาพเป็นบ่เออเอินดาบเบาจะบ่เป็นบ่หันบ,บุฟฟาลาคนดา่าเลยสอนให้เออดีแล้วดีแล้วอืมสอนสอนเนี่ยนี่นายจะไปสอนกันซื้อเลขเล่นไพ่เด้บ่เอาเด้นั่นนะ่ยบ่เคยซื้อเลขอืมบ่เคยซื้อเลขเดอออเอๆๆเพิ่นกะพี่น้องกันเนาะ คมหวังเพิ่นกระธาดนแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าข่าวดีนี่บริมีแต่เพิ่นดอกทางเพิ่นก็มีข่าวดีคือกันเนาะอืมทางคนตางมีข่าวดีลูกหลานอยู่ผู้เดียวก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ยบริยากษ์บริชอว์บริยังเลยอืมพี่น้องเอ้ยมันได้กินเนาะอืมกระเป๋านี่ก้าวเสียบไปเพชรยังนี่บ้างดูจะพายเมื่อบ้านจะพายเนี่ยนี่ก็ได้พายในนี้เลยเอาหัวยังยิบคนนี้ เออกระเปา๋าเขาจะเาตืมให้กันขั้นเซืรอกับใบนึงบริเติลถือท่านี่ปนตืมให้เอาไปใส่เครื่องเอาเงินใส่หนังก็ได้เอาใส่หอยนิดดียเอาเงินใส่หอยไปไหนเะจน้านั่นเขาเอาได้เดี๋ยวนี้มีเงินติตนดตัวเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เง,งินลานห้าเงินผู้ในยัยพนัยนะ่ะเจ้าเซอร์แล้วเอาไาอยากจำอีกพีลูกเายังจำยังม่ได้หมดอยากจำพีเลย พีแบบไหนจ,จำพีให้เขา่าวเรากินขา้าวไหมพีกินขา้าวไหมว่ายาแม่ยาเขาเอาเจลซื้อมูได้จำมัดละบยาท่าขาน่ะมัดแล้วมัดแล้วจะจำร้ายเธอพีเราอิ่มแล้วแหละจำตลอดแต่วังหันก็ะจำเลยบ่ลูกค่ะแต่น้อยจะไงบริจามเอาวังหันก็ะจำนะพี่บอจะเราจำแล้วเธอหนึ่ง เยังจำอีกโอ้ยอิ่มนะนอมาในนอเจ้าคขสิซื้อยาหรือว่าคันยาบ่มีกับอกไอ้กับเดี๋ยวไอ้ซื้อใหม่เบิ้ดละหมดเลยตัวเป็นกล่องสองสีขาวนะหมดแล้วตัวสีแดงนีก็หมดแล้วเอ้ยเอ้ยเขากใส่ยาเหาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สีเบิ้งไม่ใชะเจ้าใส่ยาตั้นนานเป็นยังไงลูกเจ้าขาเราดีบ่ดีขึ้นบ่ดีขึ้นบ่เออดีขึ้นเดี๋ยวไอ้ซื้อใหม่หม่ใช่ยังขั้นอยู่บอยังขั้นอยู่บ่เป็นอีก เป็นอีกดูมันคันลองสิลูกจะมีเกิือบบอเ,เดี๋ยวซื้อเกิบมาให้แหละบังคับให้เราใส่เกิบเด้อป้าตีนไปเหยียบนี่คือเจ้านี่ไปเหยียบบอลมันเปืือนมันมีเสซโลกนะมันกัดเหรออะไี่ยังงอเหมืองนงอที่นนยังงอมาตัวนี้มาผูา้ใดเจ้าเคยกินหมาอยู่บ่บเคยฮะบ่เคยบ่เคยอืมบ่เคยกินหมาบอเคยผัวเจ้ากินหมาอยู่บ่ อืมโอเคโอเคดีแหละถามหยอกไอซี่เลยเออเอาพี่น้องเลยมีแต่ว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ยบิลลี่มันยังบอถามยังน้องไดเงีเนาะเดี๋ยวให้มีภารกิจเนี่มาก่อนเดี๋ยวบิลลี่จะถามน้องไดเนาะเงยาวพี่น้องสำหรับที่นี่ก็ชิเดีขอลาตัวไปก่อนนะเนาะเอาสบายดีสิแน่สบายดีไปไปนะไปาปนะ